นะตรงเมื่อปีที่แล้วมันท่วมไหมครับถึงจะทำเขื่อนแล้ว
ท่วมจ้ะ ท่วม แต่ว่ามันไม่ท่วมมากถึงกับหน้าประตูนะ
ครับ
หน้าประตูจะสูงกว่าประมาณเมตรหนึ่งอะ
อืม
อันนี้จะต่ำกว่าหน้าประตู ประตูน้ำหน่อย
อืม
จ้ะ ประมาณเมตรหนึ่งน่ะ
คิดไหมว่าก่อนหน้านั้นน่ะที่ก่อนที่ทำเขื่อนอะน้ำมันจะเข้ามาเต็มๆเลยใช่เปล่าครับ
ใช่ ๆ ถ้าไม่ทำประตูน้ำอะนะคะ น้ำจะเข้ามาเต็ม แต่ว่าเสมอกันหมด
อืม
แต่ว่าน้ำมันจะล้นตลิ่งทีหลังนะ มันจะอ้อมมาทางด้าน ด้านหลังโรงเรียนเนี่ย เข้าทางบางชะนีหมู่
อืม
สี่ ทางนู้นมาก่อน
ครับ
แล้วก็ทะลุมาข้างหลังโรงเรียน หลังวัดเนี่ย ถึงจะล้นตลิ่ง
แต่ยังไงก็เข้าได้
เข้าได้ค่ะ เข้าได้
อืมถึงแม้จะทำเขื่อนแล้วนะ
ต่อให้ทำเขื่อน
ใช่ แต่ทีนี้เขามีโครงการที่จะทำถนนเชื่อมจากประตูน้ำไปถนนตรงเทศบาลน่ะค่ะ
อืม
เพื่อจะป้องกันไม่ให้น้ำแบบท่วมมาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ทำยังครับ
ยังค่ะ ยัง แต่เขามีโครงการนะคะ โครงการต่อจากประตูน้ำ
อืม อืมแต่ยังไงก็ยังเข้าอยู่
ใช่ เข้าค่ะ เข้า
อืมก็ยังช่วยอะไรไม่ค่อยได้มาก
ใช่
อืมทำมากี่ปีแล้วครับ
เขื่อนนี่เหรอคะ ประมาณ สาม ปีไหมสามสี่
อืม
ปี ประมาณเนี้ยเนาะ
อืม
ใช่ แต่พูดถึงอะ ถ้า ถ้าเป็นเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนมันก็จะดีเนาะ คือเสมอกันหมด
อืม
ไม่ต้องมีประตูน้ำ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือทุกหลังคาเรือนเสมอกันหมด คือยังรับได้อะ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอมีประตูน้ำปุ๊บ ทางหลังประตูน้ำ น้ำน้อย แต่หน้าประตูเนี่ยเขาก็ โอ้โฮ ลำบากมากนะ บางคนจะมิดหลังคาบ้าน อย่างเงี้ย
มากกว่าเก่าเหรอครับ
ใช่ คือน้ำมัน มันไม่สามารถที่จะมาด้านหลังได้ไง
อืม
มันก็จะท้นอยู่ข้างหน้า ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้บ้านที่อยู่ริมน้ำหน้าประตูอะ เขาก็ลำบากมากเลยอะ
อืม
บางบ้านแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยท่วมพื้น ก็ต้องได้ท่วม อะไรอย่างเงี้ย
อืมตรงนี้ที่น้ำทำเขื่อนแล้วหลังหลังเขื่อนเข้าไปเนี่ยมันเป็นพื้นที่นาด้วยหรือยังไงครับ
เป็นพื้นที่นา แล้วก็มีพวก เอ่อ ใช่ ส่วนมากจะเป็นพื้นที่นาเสียมากกว่าเนาะ
อืมแต่ก็เอาไม่อยู่
ที่ เอาไม่อยู่หรอกค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงถ้าน้ำจะมาจริง ๆ เอาไม่อยู่หรอก
อืม
นอกจากว่าเขาจะชะลอแบบน้อยหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่พูดถึงถ้ามาเนี่ย
อืม
ช่วงนี้มา ใช่ไหมคะ แล้วคือปล่อยอะ ระบายไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ อย่างเงี้ย
อืม
คือระบายน้ำออกไปเรื่อย ๆ ไม่ต้องมากักไว้ อย่างเงี้ย มันก็จะ น่าจะดีกว่า
อยู่หรือไม่ถ้าถ้าถ้าเกิดทำแล้วตอนนี้ติดน้ำอยู่หรือไม่
น้ำอยู่ไหม มันก็ ยังไงอะ มันก็จะดีกว่าเนาะ <chuckles>
อืมมันช่วยได้มากไหมครับ
ช่วยได้มากไหม แต่ข้างหลังเนี่ยมันก็พอช่วยได้ แต่ข้างหน้าเขาลำบากอะ ใช่ไหมเราต้องนึกถึงคนข้างหน้าประตูน้ำด้วยนะ
อืม
จะมานึกถึงแต่เราแบบสบายอย่างเดียวมันก็ไม่ได้น่ะ
อืม
คนข้างหน้าเขาลำบากอะ
ถึงน้ำน้ำล้นหน้าเขื่อนมันก็ยังเข้าได้หรือไงครับ
ใช่ เข้าได้ค่ะ เข้าได้ แต่ว่ามัน ถามประตูน้ำมี ดีไหม มันก็ดี ดีสำหรับคนที่อยู่ท้ายประตู ใช่ไหมคะ แต่ไม่ดีสำหรับคนที่อยู่หน้าประตู
อืม
ความเสมอภาคมันไม่ไม่มีอ่ะ
อืมและ
ใช่ไหม
และตอนนี้เตรียมพร้อมไงที่กำลังระบายน้ำมาจากเขื่อนเจ้าพระยาแล้ว
คือของเราก็คือเตรียมเรือเตรียมอะไรแล้วล่ะท่วมก็ท่วม
อืม
แต่
ท่วมทุกปีเลยไง
ทุกปี
อืม
จะมากจะน้อยแค่นั้นเองอย่างปีปีที่ท่วมมากเนี่ยเนี่ยถึงตรงนี้เลยนะ
อืม
ขนาดถมสูงนะ แล้วรอยเสาบ้านน่ะคือเนี่ยที่รอยรอยสีถลอกเนี่ยคือน้ำท่วม
ครับ
นี่ถมสูงมาตั้งแต่โหคุณดูระดับดินดินล่างเดิมอ่ะนู่นอ่ะสนามโรงเรียนอ่ะดินเดิมอ่ะแล้วเราถมมาขนาดเนี้ยยังท่วมอ่ะ
อืม
แต่มันก็ท่วมอ่ะถูกไหมคะ
ตรงนี้ก็
ก็ท่วมเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยคุณคิดดูเนี่ยต้นกระปูตรงนั้นนะคะถ้าน้ำถึงน้ำถึงต้นนะคะ แล้วกลายเป็นว่าทางนี้ก็ปิดทางนู้นก็ปิดกั้นแล้วน้ำตรงหน้าโรงเรียนเนี่ยที่เป็นถนนปูนที่คุณวิ่งผ่านมาเมื่อกี้กลายเป็นคลองอ่ะ
อืม
แล้วแรงมากอ่ะ
อืมมันก็เข้าทางนู้นหรือไงนะ
ใช่ค่ะ มันเข้าทางด้านบางชะนีหมู่สี่แล้วมันก็ถูกบีบออกมาทางด้านนี้เพื่อระบายออกทางหลังวัดนู่น
อืม
อ๋อ
คุณจำได้ไหมปีที่แล้วหรือเป็นที่ว่ามีบ้านเหมือนจะพังหลังหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละคือเป็นร่องน้ำที่ระบายออกจากนู้นอ่ะ
อืม
แล้วบ้านก็ถึงจะพังนะ
อ๋อปกติจะถ้าตรงๆก็ไม่พัง
ไม่ค่ะคือถ้าน้ำมันเอ่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะมันก็จะ ใช่ ยังยังยังท่วมอ่ะแล้วรอยรอยที่เสาน่ะคือรอย
ครับ
ที่เป็นชื่อ
น้ำ
อืมอ๋อที่ถลอกเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยเนี่ยขนาดนี้อ่ะ
ไหนในพี่ชี้
เนี่ยค่ะแล้วบ้านที่เขาไม่ได้ไม่ได้ถมอ่ะคุณคิดดูเนี่ยเขาจะอยู่แบบลำบากมากใช่ไหม
อืม แล้วตรงนี้จะท่วมหมดเลยเหรอฮะเนี่ยเก็บ
ท่วมหมดเลยค่ะเนี่ยท่วมหมดเลยค่ะคือเนี่ยท่วมแล้วยิ่งบ้านหลังนู้นนะคะที่เป็นตึกนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
เข้าไปในบ้านเลยล่ะครึ่งหลังครึ่งหน้าต่าง
อ๋อ
ต่ำ
มันติดติดกันเลยเนี่ยติดเขื่อนเลย
ใช่ค่ะปิดประตูนะปิดที่นี่เลย
ครับ
เนี่ยบ้านหลังนี้เขาจะต่ำกว่าอันนี้หน่อยเขาก็ท่วมนี่แหละขึ้นหน้าต่าง
อืม
พูดถึงอ่ะ เห็นไหมคะคุณเห็นระดับน้ำท้ายเขื่อนไหมคะน่ะรอยคราบน้ำปีที่แล้วนะคะ
อืม
แล้วคิดดูข้างหน้าเขื่อนอ่ะเขาจะ สูงกว่านี้อ่ะ
ครับ
เขาก็ลำบากมากใช่ไหมอย่างเราเนี่ยคิดดูเลยเนี่ยยังลำบากแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ ตรงนั้นมีรอยอยู่อะนะ
ใช่ค่ะมีรอยน้
แล้วเมื่อก่อนบ้านนี้ก็ท่วมท่วมท่วมสุท่วมไหมเมื่อก่อนที่สร้างเขื่อนอะท่วมสูงกว่านี้ไหม
ำท่วมอ่ะ ก่อนก่อนก่อน ที่จะสร้างใช่ไหมคะก็ท่วมนะคะ
อืม
ท่วมแต่ว่ามัน ถามมันสูงมันก็สูงแต่ว่ามันสูงเสมอกันหมดใช่ไหมคะ
อืมอ๋อ
บรรยากาศดีนะเนี่ย บรรยากาศถ้าน้ำไม่ท่วมนะบรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวผม โอเคครับ
ต้องปลูกไม้ต้นไม้
พี่พี่รับน้ำจากเขื่อนเหมือนกันไหม
ถ้าเนี่ยตรงเนี้ยประตูเนี้ยถ้าเปิดก็ ก็ เต็มที่
ท่วม
มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ เพราะว่าถนนยังตรงนี้ยังไม่ทำ ถ้ามันไม่เข้าทางนี้มันก็ออกทางนี้ไง หลังวัดเนี่ย
อืม ถึงแม้จะกันแล้วก็ช่วยช่วยไม่ได้
ใช่ใช่ เพราะถ้าเกิดเราปิดไม่ให้เข้า ไม่ให้ อยู่ตรงนี้มันก็ท่วม เขาก็ไม่ยอมไม่อยู่ฝั่งนี้เขาก็ไม่ยอมก็ต้องระบายมาทางนี้
อืม
อ๋อ
ถ้าเกิดนั่นเราก็ออกทางนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ทำถนนกั้นไง
อืมแล้วเราเตรียมพร้อมยังไงเนี่ยมันกำลังปล่อยน้ำมา
ก็ยกของ <chuckles> ขึ้นข้างบน
อืม
ทุกๆปีต้องทำแบบนี้
ใช่ แต่ปีที่แล้วไม่ท่วมไง
แล้วเขื่อนนี้ทำแล้วก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เลย
ไม่ได้ เพราะว่าทนี้ถนนยังไม่ได้ทำตรงเนี้ย
อ๋อ
ยังไม่ได้เวนคืนที่
อืม
ว่างั้นนะ
อืม
ก็ทำไม่ได้
ถึงทำตรงนี้แล้วมันยังเข้าตรงอื่นหรือไงครับ
ใช่ ถ้าทำตรงนี้มันก็พอจะบรรเทาได้ไง
อืม แต่ ก็ยัง
แต่ก็ท่วม
อืม
คือท่วมก็ดีอย่าให้ถึงพื้นบ้านนี่ท่วมถึงพื้นบ้านเลยนะ
อืม
อืม
แล้วบ้านชั้นเดียวอย่างเงี้ย คนแก่จะไปอยู่ที่ไหนอะ
อืม ใช่
อืม
ลำบาก
อืมโอเค
อืม
แต่พี่เตรียมพร้อมแล้วไหม
เตรียมทุกปี <chuckles> ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้
<laughs> โอเคครับ
ท้องท้องถิ่นนะนะ
อา
อืม
ท้องถิ่นท้องที่ต้องประสานร่วมกันอยู่แล้วพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยมากจะมี
อืม
จะมีหอกระจายข่าวหรือเสียงตามสายกันทุก ทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
ก็คงจะ
อืม
ประชาสัมพันธ์ให้เก็บของขึ้นที่สูงกัน
เห็นบอกว่าบางทีแบบพื้นที่ที่ทำ
อืม
ประตูระบายน้ำของบางบาลเนี่ยบางทียังป้องกันไม่ได้เพราะว่าน้ำอาจจะท่วมสูงแล้วน้ำทะลักเข้าด้านในเนี่ย
ถ้าเกิด การบริหารของชลประทานถ้าบริหารดีๆก็น้ำไม่ทะลักเข้าครับ
อืม
คือว่าเปิดเปิดน้ำมาเท่าไหร่ก็เปิดเปิดตามระดับน้ำไม่ต้อง
อืม
อืม
ปิดไว้
อืม
ที่เที่ยวปีก่อนนู้นที่พังอ่ะ คือว่าเขาปิดประตู
อืม
กะว่าเอาอยู่พอน้ำมันล้นคันล้นถนนมาแล้วมันก็
แล้ว
ไหลไปลงหมู่บ้าน
อืม
เข้าทางอื่นหรือไง
เข้าทางอื่น ชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน
อ๋อ อืมแล้วปีนี้เราจะป้องกันได้อย่างไร
อืม
ปีนี้ก็คือว่าน่าจะ ชลประทานต้องบริหารให้ดีๆนะต้องเปิดตามระดับไปน้ำขึ้นมาก็เปิดหน่อยเปิดหน่อย
อืม อืม อืม
แต่ก็ น่าจะ น้ำลดเนี่ยเครื่องจักรจะมาลง
ค่ะ
คนท้ายน้ำเขื่อนก็น่าจะ น่าจะไม่มีผลกระทบอะไรผลกระทบก็น่าจะน้อยลงแล้วเพราะต้องทำถนนจากเขื่อนมามาถนนเนี่ยคันคลองชลประทานเนี่ย
อืม แล้วจะต้องมีการเตรียมการไว้ก่อนไหมหากมันเพิ่มขึ้นหรือเป็นเหมือนเดิม
ก็ น่าจะต้องเตรียมการนะถ้า
เออลง
ถ้าน้ำมาจริงๆนะ
ค่ะ
เคยมีอยู่ปีหนึ่ง ขึ้นลงขึ้นลงเจ็ดเที่ยว
อืม
ประมาณเดือนเดือนเนี้ยสิงหากันยาเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเจ็ดเที่ยว
เจ็ดเที่ยว
แต่ตอนเนี้ยอย่างมาอย่างนี้ถ้าทางเราเรารู้แล้วว่าทาง Facebook ทางอะไรอะว่าเขื่อนเขาจะปล่อยเท่าไหร่เท่าไหร่ ประชาชนหรือผู้นำเนี่ยเขาก็รู้แล้วปล่อยมาเจ็ดร้อยนี่อ่ะระดับนี้นะพันหนึ่งระดับนี้พันสองนี่คือว่า เกือบทุกพื้นที่แล้ว
แล้วต้องเตรียมเตรียมการไว้ไหมตรงเนี้ยริมริมแม่น้ำอะไรนะ
ริมแม่น้ำก็ก็ ถ้าสัก ถ้าเพิ่มขึ้นจากเจ็ดร้อยก็น่าจะเตรียมการแล้ว
อืม คือตอนนี้เราก็ฟังให้ชาวบ้านเขาฟังไว้
ใช่ใช่ใช่ ก็ถ้ามาเนี้ยทางทางอำเภอเขาก็จะ พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะรับรู้ก่อนไงแล้วก็จะ
แจ้ง
เสียงตามสายแจ้งให้ชาวบ้าน ทราบนะ
ค่ะ